หม้อขางบะน้อยแน่ น้ำปืน
ขี่มอไซค์ลุยเดี่ยวเที่ยวข้ามภาคเชียงใหม่เกาะเต่า EP 6 EP นี้นะคะจะเป็น EP ที่บันทึกการเดินทางด้วยการขี่มอไซค์แอลข้ามภาค จากภาคเหนือไปภาคใต้เตื้อแรกค่ะ สามารถไปดูบันทึกการเดินทางย้อนหลังได้ที่ playlist ขี่มอไซค์ลุยเดี่ยวเชียงใหม่เกาะเต่าได้นะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่
สวัสดีครับ
May I go with you?
ตอนนี้เราอยู่ยังยังอยู่ที่เกาะเต่านะคะ แล้วก็อยู่ร้านก้านคอคาเฟ่ค่ะ เดี๋ยวแนะนำเจ้าของร้านก่อน
เจ้าของร้าน
ฝากด้วยนะครับผม
พี่จุนค่ะ คนต่อไปนะคะ พี่ซุปแห่งออกซิเจน
สวัสดีครับ
พี่ซุปคนชุมพร
คนกรุงเทพครับ
ต่อไปน้องกวางนะคะ น้องกวาง น้องกวางมาทำอะไรอยู่ที่เกาะเต่าคะ
มาใช้เงินค่ะ
It's the motherfucking D-O Double G.
เออ
สวยและรวยมาก
ต้องสวยแล้วรวยมากเลยเลิศเลิศ
อ่ะต่อไปน้องต้านะคะ
ครับต้าครับ
น้องต้าเป็นนักเขียนฟรีแลนซ์นะคะ ตอนนี้มาหลงใหลอยู่ที่เกาะเต่ามาเรียนฟรีไดฟ์อยู่เหมือน
อ่าเกาะเต่า
ครับเป็นจิตวิญญาณแห่งร้านก้านคอคาเฟ่ครับน้องคนนี้
กัน
จิตวิญญาณ
อ่ะแล้วคนสุดท้ายนะคะ น้องพีท
สวัสดีครับพีทครับ
สวัสดีค่ะ น้องพีทกับคนชุมพรเหมือนกันนะคะ คำถามข้อที่หนึ่งเอาหมวดของกินเอาหมวดผลไม้จะได้แบบแคบๆหน่อย
ไม้ผลไม้ผลไม้ไม่แคบนะพี่ว่า
ถ้าตอบผิดนี่จะไม่ได้ดูว่าโง่ใช่ไหม
ไม่งง
โอเค โอเค ขอขอเช็คก่อนไง ไม่ค่อยมั่นใจไง
อย่า
หมวดผลไม้คำแรกคือ มะตัน
มาตัน
มาตัน
หายแล้ว
มะตัน
มาตัน
อ่ะ
มาดัน
ไม่ใช่
เอ่อ
ตอบได้กี่ครั้งคะเนี่ย
ได้เลยค่ะได้เลยได้เลย
อะไรอีกอะ
ตันมาตัน
มะขามไหม
ไม่ใช่
ขนุน
ไม่ใช่
เป็นเป็นผลไม้ยังไงครับผมขอทราบลักษณะ
เออชนิดไหนแบบไหน
อ่า
เป็นเครือเป็นหวีเป็นลูก เป็นพวง
เป็นลูก
เป็นลูก
สีเขียว
น้อยนาว
มะนาว
ฝรั่ง
ไม่ใช
มะนาว
่
โอ้ยยกมือก่อนตอบด้วยค่ะ
เอ้ยขอขอโทษครับ
ยกมือก่อนตอบ
ขอโทษแหมคุณนาย
มนุษยชน
เอาอะไรเดีย
เอาผิด มีตัวช่วยไหม
แอปเปิลแอปเปิล
เอาเป็นเขียว
ไม่ใช่เกือบละเกือบละแต่เล็กกว่าแอปเปิล
ขอใช้ตัวช่วย
เฮ้ย
มะตัน
แอปเปิล
นี่แอปเปิล
ไม่ใช่
อ่าเชอรี่
ไม่ใช่
เอ้ยอะไรเหมือนแอปเปิลแต่เล็กกว่าแอปเปิล
มะ อ่าพุทรา
อะไรนะลูกอะไรนะ
พี่อะไรนะคะ พี่อะไรนะคะ
แมงดำหนึ่งแท่งเป็นของกูแล้ว ยังดิยังดิขอหลายคำถามดิอย่าอย่าเพิ่งแย่ง
ข้อแรก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กันดิ เฮ้ย
พี่พีท
เฮ้ย
เอาจริง
มันดันจริง
เอาจริง
แมน
คำถามนี่เหมือนเป็นปัญหาระดับ
มัดมัดมา
มากเลยนะเมื่อกี้
ชาติเลยนะ
ตัน
ใช่ได้เหรอ
มาตัน
ต่อไปเป็นดอกไม้บ้าง
ครับ
ดอกไม้
ไม้
โอ้โห แต่ละคำถาม
ดอกไม้โรแมนติกไหมดอกไม้
ดาวเรืองค่ะ
お前はもう死んでいる。何？
ยังไม่ตาย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนี่
เฮ้ยอะไรไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยฟัง
ไม่ใช่แล้ว
ได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้แล้วอย่างนี้ก็ได้เหรอ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ
ไอ้นี่มวยกรรมการนี่หว่า
เฮ้ย แอบดูหรือเปล่า
เฮ้ย
ข้ามข้าม
ดู
จริงนะเนี่ยถูกจริงเหรอคะ
จริงค่ะ
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยชื่อชื่อชื่อว่าอะไรอะ
จะถามว่า คำปูจู
ไม่รู้
กัมพูจู
ดาวเรือง
คำปูจู
คำพูจู้
เอาถูกเฉย เอาได้หนึ่งคะแนน
เฮ้ยอะไรอะอย่างนี้ก็ได้เหรอ
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่นับฟาวฟาวยังไม่ทันทาย
เฮ้ย ไหนดูดิฝั่งนี้ดิ มันก็ไม่ได้มีกุมารกระลอกอะไรบอกนี่หว่า
ไอ้ลูก ดีมากลูก
เฮ้ยเฮ้ยมีจริงๆอะ
คำคำมันจะเหมือนแบบทองคำ
อ่า
ดอกดาวเรืองมันจะสีทองทองอ่ะสีเหลืองเหลือง
อืม
เขาก็คำปูจู้
ทองทอง คำปูจู
คำพูจู้
แล้วปูจู้มัน
อ๋อ
ปูก็
น่า
มาจาก
แบบเป็น
รักอะ
อะไรอะ
ผู้ผู้
อ๋อเป็นผู้
เออคำปูจู
อ๋อ
อ่า
คล้ายๆคำตะปู
เออ
เฮ้ยคำเหมือนเออใช่
ปูอ๋อ
ไม
พี่ใจเย็นพอเรียกอย่างนี้พอเรียกอย่างนี้พี่คิดผมถนัดครับผม
่ ไม่
อ่ะข้อข้อที่สามนะคะ
เนี่ย
มีสิบข้อมีสิบข้อ
ตัวที่สาม
กัมปี้
กะปิ
กัมปี้
แน่แน่
มันหมวดอะไรคะเนี่ย
ตะกะแตนตะกะแตน
แมลงแมลง
แมลง
แมลงไม่ใช่ค่ะ
ตะกะแตน
ไม่ผ่านครับ
แมลงปอ
ถูกต้อ
เอ้
ง
ย
ไม่ใช่คำถามนะละกัมละกัมเบอร์ล่ะค่ะ
กัมเบอร์
แมลงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ผีเสื้อเหรอ
คล้ายๆกันเลยเออผีเสื้อ
กัมเบอร์
เออแล้วมีกำปุ้งอะนะกำปุ้ง
กำปุง
ไอ้ป้าตด
กำปุง
คำโพงนี่คือคำตก
ไม่ใช่
กำปุง
จักรจันทร์
กระบุ้ง
กำปุ้งใยกำปุ้งใยกำปุ้ง
แมงมุม
แมงมุม
เอ
อ่า
เนี่ยเนี่ยคุณน่าจะมีตัวช่วยตั้งแต่แรกแล้ว
อ
คุณบอกคุณจะมีตัวช่วย
มีใยมีใยอะไร
ไอ้นี่คือเป็นภาษาปกติที่เขายังใช้อยู่ทุกวันเลยใช่ไหม
เออ
ใช้ค่ะ
ครับ
จริงเหรอ
ใช้คนเหนือใช้
กัมปี้
เฟี้ยวอ่ะเพราะอ่ะพูดเพราะ
แมงกำปุ้ง
ใช่
กำปุง
อ่ะ
กัมปี้
กัมบี้กัมบี้
กัมบี้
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 แมลงปออ๋อกัมบี้
เออ
แมงแมง
สุกิจเหรอ
ใช่
กำบี้
ต่อไปเป็นหมวดเครื่องครัวนะคะข้อที่สี่หม้อขาง
เครื่องครัว
หม้อขาง
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
ซึ้ง
มันคล้ายๆภาษาอีสานอะ
ซึ้ง
หม้อขาง
ไม่ใช่
ครกเหรอ
ไม่ใช่
หม้อ
หม้อขาง
อ๋อ
ขาง
ต้องเป็นหม้อดิ
หม้อขางขาง
มันมีไม่กี่อย่างหรอกในเครื่องในห้อง
ตะหลิวเหรอ
อ่า
ทายมา
ตะหลิวกระทะ
กระทะ
ถูกต้องค่ะ
โอ้ยแม่งกูแม่งคือ
โอ้
ไม่ว่า มันตรงข้ามกับหม้อกูเลย
หม้อขาง
คุณบอกว่าต้องหม้อนี่ก็เป็นหม้อคนหม้อกันคุณหม้อดิ
หม้อมันต้องหม้อสิมันเป็นกระทะไม่ได้
หม้อขางหม้อขาง
หม้อขางมีความหมายไหมขาง
อ๋อก็น่าจะเป็นหม้อแบบสั้นๆ หม้อสั้นๆเล็ก
ขางจริง ๆ มันมีได้หลายความหมายเลยค่ะคำเมือง
ของอะ
อืม
อ่ะ มีแบบว่าหึงหวงก็ได้นะ
อ๋อ
อ่า
แล้วเวลาใช้ใช้ยังไงอ่ะ
ขาง
ยกตัวอย่างเช่น ฉันหึง
ๆ คุณ
อ่า
ต้าเนี่ย
เออ
ไอ้ขา
ฉันขางต้า
ไอ้ยา
ขาง
น้องขังน้องขังต้า
เออขางพี่ต้า หึงหวง
อ่า
น้องขังไอ้ต้า
เออ ใช่แล้วก็จะ
เข้าขางอ้าย
เออ
อ๋อ
แล้วก็จะมีแบบว่าเป็นแบบร้อนในอะค่ะในปาก
ร้อนใน
เป็น
เป็นข
ขาง
ขางปากเป็นขาง
าง
เอ็นขาง
เออมันเป็นร้อนในในปาก
นี่ถ้าเราจะไปเป็นหมออยู่เชียงใหม่เราต้องเรียนคำนี้
เป็น
ได้
กลับมาที่ผลไม้นะบะน้อยแน่
ตอบได้ปะ
น้อยนา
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 เฮ้ย รู้ได้ไงอะ
ก็บอกน้อยแน่ไง
เออน้อยแน่
ภาษา
น้อย
ไง
อีสานเหอมันคล้ายๆอีสานใช่ไหม
แน่น้อยหนา
ภาษาภาษ
ภาษากลางก็น้อย
ภาษา
าภาษาโคราช
น่ะ
อ๋อ
น้อยแหน่
น้อยแน่
อ๋อ
อ๋
น้อยแหน่
บักน้อยแน่
อแล้วนี่ใครได้อ่ะเอ้ยเสมอ
อ่ะยกยกให้ยก
พร้อมกัน
กันไหม
ให้ยกให้ยกให้
คนละครึ่งคะแนน
อ่ะคนละครึ่ง
สองสาม
อ่า
เอาไว้ฟัง
เฮ้ยเราเป็นผู้ชายต้องเสียสละให้ผู้หญิงถูกแล้ว
อ๋อมัน มันคล้ายๆกันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อืมแล้วพี่พอรู้กันไหม
ไม่รู้อะไรเลยครับ
ผมจะจะตอบว่าขนุนเมื่อกี้
น้อยหน้า
มันน้อยแน่ไม่ว่า
เอ้ยแต่ว่าของผมของ
เหมือน
อะไร
ของผมมันเออว่าจะเป็นบักน้อยนานั่นแหละ
เหมือนน้อยหน่านั่นแหละ
อ๋ออ่ะต่อไปข้อที่หกนะคะ อันนี้เป็นคำเตือน
คำเตือน
เตือน
ระวังนี่ไป
จะไปไปไป
จะไปไปไป
หา
อ๋อ
จะไป
อ๋อ
ห้าม
จะไปก็ไปไป
นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ห้าม
เดี๋ยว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 ดิ
ห้ามไปห้ามออก
ถูกต้องค่ะ
เป็นข้อใช่ไหม
อ่าอ่าเฮ้ยเฮ้ย
ขยายทันทีครับผมตำรวจมาครับผม
จะไปแปลว่าห้ามใช่ไหม
เออผมว่าเนี่ยเอามาจากไอ้กระทะ
จะไปไป
ไม่
กับหม้อเมื่อกี้เลยมันต้องสวนทางกันแน่เลยจะไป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 
จะไปไป
มันต้อง
มันต้อง
ไป
สวนกันใช่ไหม
ห้ามไปห้ามออกใช่
เออ เคยได้ยิน
อ่า
จริงๆ
อยู่เนี่ย
เออเออ
ไปก็คือไปนั่นแหละ
จะไป
แต่มันเหมือนว่า จะไปไปไปอ่ะก็คือแบบ อย่าไปนะเนี่ยจะไปไปไป
จะไปไปไปต้องสามไป
เออ
อ๋อจะไปจะไปอย่างเดียวเลยก็คือเหมือน
ใช่ไหม
แล้วจะไปไปเฉยๆได้ไหม
จะไปไปก็ได้ แต่ว่ามันเหมือนยิ่งแบบขั้นกว่า
ไปไป
สักกำบอ
อ่
จะเอาไหมจะเอา
สกรรม
า
ไหม
สักทีไหม
เอออากวางยกมือให้กวางก่อนให้กวางก่อน
โอเคให้กวางก่อนให้กวางก่อนให้กวางก่อนกวางยกมือ
เอาที
ตอบ
ข้อ
ไหมเหรอ
จะเอาไหม
ที่เจ็ดข้อ
เออ
สักทีไหม
ที่เจ็ดเออ รู้ได้ไงอ่ะ
เออ
เออหน้าตาคุณเมื่อกี้
โอ้ยมันไวรัลจะตา
อันนี้ไว
หน้า
ย
รัลเหรอ
หน้าตาคุณเมื่อกี้เออ
สักกำ
หน้าหน้าตาคุณหาเรื่องกวนตีนมากเลยครับ
มัน อันนั้นไง VR So เคย
ก็เลยเออ
เอาเหรอ
เล่นเออ
สักกำบอกกำนี้ใช่ไหมสักที
เออ
เออ
ไหม
เออ
อ๋อ
สัก
เออ
สกรรมบอ
กรรม จริงๆ
VR So เคยเล่นตั้งนาน
อ๋อ
อ๋อ
แล้ว
บ้านเรากันสักทีมามึงอะไรแบบนี้
เออ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออจะมีไหม
ผมเป้ผมเป้
สถานการณ์ตัวอย่าง
อ่า นั่งลงนั่งลง
เออ
ปันตาย
ปันตาย
มัน
ไป
เออ
เป็นอะไร
เกี่ยวหมวด
หมวด
อ่ะ
หมู่อะไร
อะไรหมวด
เกี่ยวกับอะไร
อ่ะ
อะไร
อ่ะ
มันเป็นหมวดด่า มันเป็นหมวด
อ่
หมวดด่า
คำด่า
ไปตายซะ
า
หนาใจ
เกือบถูก
อะไรนะ
ปันตาย
ตันตาย
ปังปังตายอ่ะ
ไปซะเถอะ
ปันตาย
ปันตาย
ตันตาย
ปันตาย
พ่อตาย
เฮ้ย
มันคล้ายเกือบอะเกือบอะมันเกือบมาแล้วอะ
แม่ตาย
พ่อตาย
เออคล้ายๆกับว่าแบบ
ปัน
ขออนุญาตผมข้ามครับ
ปังตายปังตาย
ยกมือก่อนยกมือ
เออยกมือยกมือยกมือ
เป็นคำหยาบแรงไหมแรงแรงไหมครับผมไม่ไม่แรงอ๋อ
ไม่แรงเบาๆแต่ส่วนมากจะด่าแบบไอ้ห้าปันตาย
ไอ้ห้าปันตาย
ใส่หัวไปซะ
ไม่ใช่
ไอ้ห้าพันตาย
โง่ไปตายไป
ตายซะ
ไปตายซะ แต่
อ้าว
หลายหลายรอบ
ไปลงนรกซะเธอที่รัก
อ๋อ
แบบ
ฉันจะลง
อ๋อ
เป็นพันครั้ง
นรก
โอ้โหมันมันมันยาวมากเลยอะคำแปลคุณ
อะไร มัน
ไปตายสักสิบ
น่ะ
ไปตายโหงตายห่าตาย
รอบไป
ปันตายไปตายสัก
ไปตาย
ปัน
พันครั้ง
ปันเอาไปว่าพันปัน
ให้ไป
เออ
ไปตายเป็นร้อยร้อย
พัน
ปันตาย
แล้วด่าด่า
รอบ
เออ
ด่ายังไงอ่ะ
ตายซ้ำตายซากไปไปตายซ้ำตายซากอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ เอ อ เออ ไปตายอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ตายซะ
ตายซะ
ด่าไปตายทีเดียวไม่พอต้อง
เออ เออ
ไปตายแล้ว
ปันตาย
เออ
ตายอีก อ่าไม่มีใครได้
คัดคัด ข้อที่เก้าน้ำปืน
น้ำปืน
น้ำปลา
ไม่ใช่
ปืนหรือปืน
น้ำปืน
เป็นคำอะไร
ปืน
นอนหนูใช่ไหม
คำด่าอีกเหรอ
ปืน
ไม่ใช่อะเออเป็นคำเป็นคำที่แบบว่าเราจะพูด
ไม่ตีใช่ไหม
ไม่ใช่คำชมอ่ะ
น้ำ
สบท
ไม่แต่ไม่
เน่า
คำสมดคำสบทอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ น้ำเน่าเหรอ
เป็นคำเหมือนคำคล้ายๆใกล้เคียงคำด่า แต่คำพูดถึงคนอื่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ขออีกทีครับ ขอขอคำอีกทีครับ
น้ำปืน
น้ำปืน
น้ำปืนแต่ว่าออรอ
ขี้โม
อ้อรอคืออะไร
เอารอ
ออรอแรด
และ
แรด
ไม่ใช่
น้ำปืน
ปืน
ยกตัวอย่างนะ ส่วนมากเขาจะพูดคำว่า
ขี้โมเหรอ
ฉันรู้น้ำปืนเธอปะเลอะ
อ๋อสันดานสันดาน
โอ้
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้ด่าพี่เมย์ใช่ไหม
อ๋อตื่นเต้น
อารมณ์มามากเลย
อ๋อ
inner มาเลยสันดานไม่ใช่เดี๋ยวคุณไปเปิดดู
สันดาน
เดี๋ยวคุณไปเปิดดูใส่
กับ inner ใช่ไหม
น้ำพื้น
เออ มามาช้าแต่มาเว้ย
เอาแบบเข้าหูน้ำปืนโตไหน
ใช่คล้ายๆ
เออ
อ่
กันเหรอ
ไม่รู้
า
เออเออเออ
เดาเอา
สันดาน
ได้อารมณ์มากเลย
สันดาน
คล้ายคล้าย
ตอนคำพูดเมื่อกี้
เออสันดาน
ปืน
อ่ะ
น้ำน้ำปืน
น้ำปืน
ปืนน้ำปืนไม่ว่าสันดานนะ
เออพื้นเพนั่นแหละมันพื้นเพ
เออพื้นเพ background น้ำปืน
แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ถึงมองหน้าพี่เมย์แล้วเลือกใช้คำว่าสันดานอ่ะ
กูรู้กำพืชมึงนะ
เออกำ
เออ
เออ
พืดกำพืด
กำ
พืช
กำพืด
อ่า
เออ
ชอบคำสันดานมากกว่า
พืช
เออ
อ่า
แต่สันดานเมื่อกี้ได้
ได้ได้อารมณ์มากเลย พี่เมย์พี่เมย์พี่เมย์ก็ถูกต้องถูกต้อง
โอ้ย
อ่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ
ครับ
อันนี้นะมาฮุเป็นคำที่แบบว่าอาจจะเคยได้ยินกันบ่อยๆ
อืม
เป็นคำด่าเบาๆน่ารักน่ารัก ซึ่งตึง
สึงตึงแล้ว
อ้าวใครเคยได้ยินมั้งวะ
สึงตึง
ไอ้บ้า
เน่เน่
รักน่ารักนะ
มึนมึนงงงงๆ
เออได้
คำด่า
เออได้ได้ถูกถู
ปัญญาอ่อน ได้ไหมเอออุ๊ย
โอ
ก
ถนัดคำด่า
้ ย
ดีนะรอบนี้
ปัญญาอ่อน
โง่เงี้ยเหรอ
ทักไปแล้วไม่งั้นแล้วก็เด
ไม่มีไม่มีไม่มีข้อไม่มีข้อต่ออะไรนะ
ใช่ไหมชัดอีก
ข้อข้อไฟนอกเออตอนนี้คะแนนเท่ากันอยู่ใช่ไหม
ไม่มีค่ะ กวางชนะ
ไม่มีครับ
โอ
วายชนะ
ไม่มี
้ย
สรุปคะแนนหน่อยใคร
อันนี้ไม่ได้รวม
สรุปคะแนน
ได้เท่าไหร่บ้าง
อันนี้ไม่ได้รวมข้อที่เดาถูกนะ
หน่อย
นี่แล้วตัวเอง ไอติมเขาขอขอให้ตัวเองชนะแต่เขาขอกินไอติม
ไหนสรุปคะแนนพี่ซุปได้เท่าไหร่
กูขอไม้ก็แล้วกัน
ขายต่อ พี่สุได้หนึ่ง กวางได้สามพี่สุได้หนึ่งต้าได้หนึ่งพี่พีทได้สอง
ซุปได้หนึ่งวางสาม หนึ่ง ได้สอง
โอ้กวางชนะไปชูเฉียดฉิวเฉียดฉิวนะค
อ๋อ
สุดยอด
ะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าไอ้ที่พูดเมื่อกี้ไปถ้ามีใครรู้ลึกกว่านี้นะคะ คอมเมนต์มาบอกโดย เดี๋ยววันนี้ก็ลาไปพร้อมกับร้านก้านคอคาเฟ่ก่อนนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวเกาะเต่าก็อย่าลืมมาแวะร้านที่นี่กันนะคะ
เรามาแชร์ทริปกันที่นี่ได้ครับ
ใช
ถ้าใครอยากไปไหน่ก็มาแชร์ทริปกันที่นี่นะครับ แล้วก็แบบสมมติว่าอยากพรุ่งนี้วันนี้อยากไปนี่เราก็มาหาเพื่อนกันที่นี่นะครับ
ใช่
แล้วก็ไปกันต่อได้เลยนะครับ แบบปุบปับทัวร์นะครับ
ใช่ ใช่ เพราะว่าที่รู้จักกันก็คือมานั่งร้านพี่จุ๋มเนี่ยแหละ แล้วก็ก็เลยได้สนิทสนมกันแล้วก็ชวนกันไปเที่ยวเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะงั้นวันนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe
กดกระดิ่ง
แชร์กดไลค์
กดแชร์กด
กดกระดิ่งด้วยนะคะ
กดแชร์
เออ
เอ
ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
อ
อ่ะขอบคุณ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดี
นะคะ
ับ
ครับ
ไม่ต้องมีพิธีเข้ามอบมอบของรางวัลมา
จะตลอด
แต่แล้ว
ของรางวัลของคนชนะของเรา
โอ้โห
อ่า
ผู้ชนะของวันนี้นะครับ
ขอขอกินด้วยได้เปล่า
ขอบคุณค่ะ